นะก็มีเรื่องเล่านะอยากจะเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคนที่ชอบดูถูกนะชอบ ดูดูถูกคนอื่นบ่อยๆเนี่ยนะก็คือ พระพุทธองค์เนี่ยตอน เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ ชื่อโชติปาละนะแล้วก็มีเพื่อนชื่อคติกาละเนี่ย นะ มีอยู่คราวหนึ่งเนี่ย คติกาละเนี่ยที่เป็นกัลยาณมิตร ไปรู้ข่าวมาว่า พระกัสสปะพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนเนี้ย ท่านตรัสรู้แล้วท่านบรรลุแล้วนะก็เลย อยากจะชวนเพื่อน ก็คือโชติปาละเนี่ยไปกราบไปศึกษาไปเรียนนะ แต่ปรากฏว่าโชติปาละเนี่ย มีความ ไม่เชื่อนะแล้วก็แถมดูถูกอีกว่าจะมีแล้วอะไรจะบรรลุจะตรัสรู้อะไรได้ง่ายๆอย่างนั้นอะไรต่างๆเพื่อนคติกาละชวนแล้วชวนอีกก็ไม่เชื่อนะก็เลย จนแล้วจนรอดเนี่ย จนกระทั่งคติกาละเนี่ยจะต้องหาอุบายนะในการที่จะให้โชติปาละเนี่ยไปสงน้ำไปอาบน้ำอยู่แถวแถวกุฏิพระกัสสปะพระพุทธเจ้าแล้วก็ต้องใช้ชวนอีกก็ไม่ไปต้องดึงนะปอยผมเนี่ยที่สมัยก่อนเนี่ยคนเป็นพราหมณ์ผมยาวเนี่ยลากขึ้นจากน้ำจนกระทั่ง โชติปาละถึงฉุกคิดมาว่าเอ๊ะเพื่อนเราเนี่ยก็ไม่เคยทำอะไรกับเรารุนแรงขนาดนี้ นะก็เลยยอมไปกับโชติปาละแล้วก็ไปนะแล้วก็ตามไปที่ พระกัสสปะพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ถึงถึงได้ไปเรียนรู้กับท่านนะคติกาละก็ได้เป็นถึงพระอนาคามีนะส่วนพระพุทธองค์ก็ได้ศึกษาแต่ก็ด้วยความที่ยั้งไว้ไม่ให้บรรลุเพื่อที่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็เลยยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลในตอนนั้น แต่ ด้วยการลบหลู่ดูถูก นะระดับพระพุทธเจ้าในครั้งนั้นเนี่ยพระกัสสปะพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยทำให้ต้องมา บำเพ็ญ ทุกขกริยาหรือบำเพ็ญผิดต้อง หกปีนะซึ่งปกติด้วยบุญบารมีระดับพระพุทธเจ้าสะสมมาขนาดนี้เนี่ยเมื่อออกบวชแล้วเนี่ยการบรรลุหรือการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ยากเลยใช่ไหมนี่การลบหลู่คุณท่านแล้วก็การลบหลู่ดูถูกเนี่ยการไม่อยากเห็นพระอริยะไม่เชื่อว่ามีพระอริยะเอ่ยไม่เชื่อว่าคนเนี้ยเก่งเป็นครูบาอาจารย์เราได้เนี่ยทำให้เราปิดกั้นในการที่เราจะได้ไปเรียนรู้สิ่งที่ดีๆนะเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมีมิจฉาทิฏฐิเลย งั้นตัวเนี้ย เราต้องพยายามตระหนักว่าไอ้จิตอันเนี้ยเราจะต้องให้ระวังอย่าไปดูถูกใครง่ายๆนะว่าแต่ละคนเนี่ยที่เราพบปะพูดคุยเนี่ยโอ้เราต้องเจอกันด้วยความเคารพในคุณซึ่งกันและกันพยายามฟังสิ่งต่างๆถ้าเราไปลบหลู่เนี่ยดูถูกไว้ซะก่อนแล้วเนี่ยมันไม่มันก็เลยปิดกั้นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งที่เราจะได้ดีๆจากสิ่งจากคนเหล่านั้นเลยอันนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะ งั้นอันเนี้ยมันเป็นองค์กรที่เราจะเห็นเลยว่าผู้นำก็คือความเห็นผิดนี่แหละนะนะที่เราเนี่ยไม่มีโยนิโสมนสิการที่เราเนี่ยไปมีศรัทธาผิดเนี่ยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเรามีคุณหลงเป็นตัววิชาเนี่ยที่เรายังไม่เห็นธรรมตามความเป็นจริงในระดับวิปัสสนาญาณได้ เดี๋ยวมันก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมีความโลภความโกรธมีความยึดติดมีมานะถือตัวอิจฉาขี้เหนียวตามธรรมชาติของจิตของคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือกระแสของโลกนะที่ทำให้เราเนี่ยจมอยู่ในวัฏทุกข์ก็เพราะว่าคุณหลงเนี่ยคุณเห็นผิดนี่แหละ นะไม่งั้นถ้าเราไม่หลงเนี่ยแล้วเราเห็นทำตามความเป็นจริงนะเหมือนกับที่พระอริยะที่มีวิปัสสนาญาณเห็นเนี่ยเห็นเป็นรูปเป็นนามเห็นเป็นเหตุเป็นผลเขาได้เนี่ยเราก็จะสามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แต่เพราะเราเนี่ยไม่สามารถมี มีปัญญาหรือมีวิชานี้นะ